สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการ CHANGE into จะพาผู้ชมไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการพัฒนาผู้นำของการเป็นโค้ชของโค้ชบีศิริรัตน์ ศิริวรรณนะครับและการเป็นโค้ชเงินล้านของเธอเป็นได้อย่างไรรวมทั้งความแตกต่างระหว่าง coaching กับการสร้างแรงบันดาลใจแตกต่างกันอย่างไรพร้อมแล้วไปหาคำตอบและพูดคุยกับโค้ชบีกันครับสวัสดีครับโค้ชบีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้มาทักทายพี่บีนะครับ
ค่ะ
จะถามถึงเส้นทางการเป็นโค้ช
ค่ะ
ยังไงบ้างกับวงการนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ยินดีอย่างยิ่งเลย
ครับ
ค่ะ นะคะ ก็เส้นทางในการเป็นโค้ชเนี่ยเริ่มต้นเดิมทีแล้วเนี่ยเราก็ทำงานบริษัทก่อนเนาะ
อืม
นะคะทำงานบริษัท
คือจบมาก็ก็ทำงานบริษัท
อ่าก็ทำงานบริษัทก่อนนะคะทำงานบริษัทจนถึงระดับเป็นระดับ manager ระดับผู้บริหาร
ครับ ครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราน่าที่จะได้ควบคุมชะตาชีวิตตัวเองเนาะนะคะไม่อยากเป็นลูกจ้างละ
อะไรมันเป็นจุดหนึ่งที่ที่ให้ผันเปลี่ยนมาเป็นโค้ชอะครับช่วงนั้น
อามาเป็นโค้ชใช่ไหมคะ
นะฮะ
คือที่จริงแล้วเป็นอาจารย์ก่อน เป็นวิทยากรก่อน
อ๋อ
นะคะแล้วก็สอนด้าน
อ๋อ
leadership coaching นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ presentation
ครับ
นะคะทีนี้ก็ปรากฏว่าในช่วงที่เราสอน coaching ไป
อืม
นะคะก็มีลูกค้าอยู่รายหนึ่งนะคะเขาก็มีผู้บริหารอยู่ท่านหนึ่งซึ่งมีปัญหาบางอย่างอยู่
ครับ อืม
แล้วอยากให้เราช่วยในการพัฒนาคนคนนี้เพียงคนเดียวนะเพราะฉะนั้นถ้าคนคนเดียวเนี่ยก็เลยคิดว่า coaching เป็นรูปแบบที่เหมาะสม
ครับ
นะคะเราก็เลยใช้ coaching ตัวต่อตัวกับคนคนนั้นนั่นก็คือจุดเริ่มต้นค่ะ
อืม
ค่ะ
ความที่จะให้ประสบความสำเร็จทางด้านเนี้ยฮะ
ค่ะ
หลักๆคืออะไรครับ
ความสำเร็จในด้านนี้คือหลักๆคือมันจะต้องมีความรักก่อน
อืม
นะคะ
ครับ
คือถ้าเราไม่รักในสิ่งที่เราทำเนี่ยค่ะ
ครับ
นะคะมันยากที่จะใส่ใจ
อืม
นะคะแล้วก็ช่วยให้อีกฝ่ายประสบความสำเร็จได้
ครับ
นะคะแล้วอันที่สองเลยเราจะต้องมีความเป็นมืออาชีพในการทำงานด้วย
อืม
นะคะคือเป็นมืออาชีพในสายตาของลูกค้านะคะและแสดงออกให้ลูกค้าเห็นถึงความมั่นใจของเราว่าเรามีความมั่นใจในตัวเองคือเรา confident ในตัวเองขณะเดียวกันเราก็เชื่อมั่นหรือ confident ในตัวของผู้ที่รับการโค้ชด้วย
อืม
นะคะควบคู่ไปกับการที่เราใส่ใจหรือเราแคร์นะคะในตัวของ coachee ด้วยเช่นกัน confident and care
อืม
นะคะมีความเชื่อมั่นมีความใส่ใจ นะคะควบคู่กันไปมันก็จะผสมผสานกลมกลืนเพราะถ้าเรามั่นใจในตัวเราเองเพียงคนเดียว แต่เราไม่ได้ใส่ใจในตัวของโคชชี่หรือเราไม่ได้เชื่อมั่นในศักยภาพของเขาเนี่ยค่ะนะคะเราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวโคชชี่
อืม
หรือผู้รับการโค้ชได้อย่างแท้จริง นะคะมันก็จะทำให้การโค้ชไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าคู่สนทนาที่เป็นผู้รับการโค้ชเขาก็จะไม่เปิดใจกับเรา
ครับ อา
เพราะเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเราอาจจะกำลังตัดสินเขาอยู่หรือเปล่า
อืม
นะเพราะคนเป็นโค้ชเนี่ยมันตัดสินคนอื่น ไม่ได้ นะคะไม่ได้เราไม่ควรอย่างยิ่งที่จะตัดสินใคร
อ๋อครับ อืม
นะคะเรามีหน้าที่เข้าอกเข้าใจและช่วยให้เขาเห็นตัวเอง และปลดปล่อยศักยภาพของตนเองเท่านั้นค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ละคนดูยังไงถึงอ่าจะเปลี่ยนแปลงเขา ได้ง่ายหรือยากยังไงบ้างแต่ละคน
ค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ความท้าทายเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวโคชชี่
อืม
นะคะความยากง่ายอยู่ที่ความตั้งใจของโคชชี่
อ๋อครับ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะเราจะมีช่วงแรกของการโค้ชเลยเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีการเช็คเคมีกันก่อน
อ๋อ
นะว่าเคมีเข้ากันได้หรือเปล่า
<chuckles>
นะคะเมื่อเคมีเข้ากันได้แล้วนะคะเราจะมาทำ coaching engagement หรือที่เรียกว่าการมั่นนะนะคะเหมือนมั่นก่อนแล้วค่อยแต่ง
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะเราจะคุยกันก่อนว่าเขาคาดหวังอะไร นะเขาต้องการบรรลุผลลัพธ์อะไร
อืม ครับ
นะคะแล้ว coaching มันคืออะไรในมุมของเขาแล้วเราก็จะบอกเขาว่าเออ coaching มันเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้นะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการหรือไม่
อืม
ถ้าเขาต้องการสิ่งเดียวกันอย่างนี้ค่ะ
อืม
นะคะเราก็เดินหน้าไปด้วยกันแต่ถ้าเขาบอกเขาอยากได้คำแนะนำด้วยผสมกับการ coaching นะคะเราก็บอกโอเคถ้าเราทำได้เราก็ตอบโจทย์ว่าเราจะโค้ชพร้อมกับการให้คำแนะนำด้วยถ้าเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
อืม ครับ ครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาคุยกับเขาเรื่องกระบวนการเรื่องข้อผูกมัดต่างๆที่เขาต้องทำเพราะว่าการโค้ชไม่ใช่คุยกันไปเฉยๆแล้วเขากลับไปไม่มีอะไรทำนะคะเขาจะต้องมี
อืม
action plan กลับไปทำด้วย
เหมือนมีการบ้านให้ทำด้วยนะ
ใช่แต่เราจะไม่ได้สั่งเขาเราจะไม่ได้บอกเขาว่าเขาต้องทำอะไร
ครับ อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนคิดเอง นะคะเราจะกระตุ้นให้สมองเขาทำงาน
อืม
แล้วเขาค้นพบสิ่งที่มันซ่อนอยู่ภายในตนเองซึ่งจริงๆมันมีแน่นอน นะคะเขามีดีแน่นอนแต่ประเด็นมันไม่มีใครมาถาม
อืม
นะคะมันก็เลยไม่มีคนไปกระตุ้นให้เขาค้นเจอค่ะ
อืมแล้วถ้าพูดถึงการเป็นโค้ชอย่างโค้ช
นะคะ
โค้ชบีอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ถ้า มองอย่างครูอ้อยหรือโค้ชศิริรัตน์
ค่ะ
จะต่างกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ่า แตกต่างกันในเชิงที่ว่า
ครับ
คือเป้าหมายเนี่ย คือเราช่วยคนเหมือนกันนะคะ
ครับ
แต่ถ้าในกรณีของ เอ่อ โค้ชศิริลักษณ์นะคะ ซึ่งท่านมีชื่อเสียงอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านน่าจะเน้นไปในแนวของการให้สร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มคน
สร้างแรงบันดาลใจ ครับ
นะคะ เพื่อให้เขาเดินหน้าต่อนะคะ เขาเรียกว่าปลุกยักษ์หรือปลุกพลังภายในตัวเองขึ้นมานะคะ แต่ถ้าสำหรับของ coaching ในแนวของตัว บี เองเนี่ยค่ะนะคะ
ครับ
เราจะเน้นไปที่การเรียกว่า inside out
อื
นะคะคือเราไม่ได้เน้น
ม
เราจะไม่ได้โค้ชคนเป็นกลุ่มเป็นร้อยๆพันๆ
ครับ
ห้าสิบ คนอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่แล้วนะคะ กลุ่มของเราใหญ่สุดไม่เกิน สิบห้า คนตามหลักของสหพันธ์โค้ชนานาชาติ
อ๋อ เหรอครับ
ใช่ค่ะนะ ถ้าเราจะเรียกว่า coaching นะคะ ก็คืออาจจะเป็นตัวต่อตัวหรือเป็นกลุ่มก็ได้ แต่กลุ่มก็จะไม่ควรที่จะใหญ่เกินไปกว่า สิบห้า คน
อืม
นะคะ แล้วเราก็จะเน้นแบบ inside out คือเราจะไปกระตุ้นด้วยคำถามให้เขาคิด เราเป็นกระจกให้เขาอะค่ะ
ครับ
อ่า เพราะว่าคุณหนุ่มลองคิดดูนะคะ คุณหนุ่มตอนนี้มองเห็นคิ้วตัวเองไหม
ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นครับอาใช่ๆๆครับ
ไม่เห็น มองเห็นหลังตัวเองไหม ไม่เห็นใช่ไหมคะ ไม่เห็นนะคะ แต่คุณหนุ่มจะเห็นมันเมื่อคุณหนุ่มทำอะไรคะ
ส่องกระจก
ส่องกระจก
อา
นะคะ คุณหนุ่มจึงจะเห็นนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโค้ชเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนความจริงนะ ความจริงในที่นี้ไม่ใช่แค่ของจริงที่เราข้อเท็จจริง
ครับ
ที่เราจับต้องได้ มันหมายถึงความจริงในแง่ของความคิด แล้วก็ในแง่ของจิตใจ
อืม
ในแง่ของอารมณ์ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา และบางทีเขาไม่รู้ตัวเองนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เวลาที่เผชิญกับความท้าทายหรือปัญหาเนี่ย เขาจะจมนะ แต่พอถอยออกมาเนี่ยจะมองเห็นชัดกว่านะ เพราะฉะนั้นด้วยสายตาของโค้ชเนี่ยเราจะช่วยนะคะ กระตุ้นให้ตัวโค้ชชี่เนี่ยเขามองเห็นความจริงโดยถามให้เขาคิด หรือช่วยเขา clarify นะคะ clarify ก็คือการกล่าวสะท้อนความจริง ว่าเราได้ยินอะไร เราสัมผัสรับรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขา เขาก็จะเกิดการตระหนักรู้
ครับ
ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการโค้ชก็คือการสร้างการตระหนักรู้ให้เกิดขึ้น
อืม
นะคะ คือ create self awareness ให้เกิดขึ้น เมื่อเขาตระหนักรู้ เขาเท่าเท่ากับเขาตื่นละ
อืม
นะคะ เราก็จะช่วยถามเขาต่อว่าเขาอยากเปลี่ยนไหมนะคะ แล้วเขาอยากเปลี่ยนไปเป็นอะไร คือถ้าเขาไม่อยากเปลี่ยนมันก็เขาพอใจแค่นั้นนะคะ เราก็จะถามเขาว่าถ้าเขาอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนไปแค่ไหนไปเป็นยังไง
อื
นะคะ นั่นก็คือเราก็จะช่วยเขากำหนดเป้าหมายหรือภาพความคาดหวัง ที่เขาเห็นตัวเองคนใหม่เป็น นะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะถามเขาว่าเออแล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร นะคะ เขาก็จะคิดค้นทางเลือกต่างๆนะคะ แล้วก็วิธีดำเนินการที่เป็นรูปธรรม และไอ้วิธีดำเนินการก็คือสิ่งที่เขาจะเอาไปปฏิบัติ เพราะนั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมการโค้ชเนี่ยมันถึงได้สร้างผลกระทบที่เป็นรูปธรรม และยั่งยืน เพราะว่ามันมีการลงมือทำจริงๆ แล้วมันมาจากข้างในอะ มาจากตัวเจ้าตัวคิดเอง เห็นด้วยเห็นชอบเอง นะคะ มันก็ทำให้เขารู้สึกมีความอยากทำ นะคะ และมั่นใจในตัวเองด้วย เอ๊ะ ว่าเรา ว่าเราทำได้นะคะ ว่าเราคิดขึ้นมาได้ แล้วเราเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ก็เป็นการค้นพบตัวเองด้วย รวมถึงศักยภาพด้วยนะโค้ชตัวคนที่เป็นโค้ชก็จะช่วย
อืม
point ศักยภาพให้ ให้กับเขาด้วยนะคะ ว่าศักยภาพของเขาที่เราสัมผัสรับรู้ได้มันเป็นยังไง
อื
นะคะเพราะคนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ
ม ครับ
จะยิ้มเก่งแต่ชมกันไม่เก่ง
<chuckles>
นะคะ เพราะนั้นเนี่ยบางที คนที่อยู่กับเรารอบข้างตัวเรามักจะพลาดโอกาสในการเรียนรู้ว่าตัวเองมีข้อดีอะไร แต่การอยู่กับโค้ชเนี่ยสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยจะช่วยตรงจุดนี้ด้วยค่ะ
อืม มันเหมือนบอกจุด จุดด้อยจุดดีของ ของแต่ละคนถูกไหมครับ
อ่า
อืม
คือจริงๆเราไม่ต้องบอกเขาก็จะค่อยๆค้นพบอ่าด้วยตัวเขาเอง
ครับเขาค่อยรู้อืมๆ อืม
นะคะ มันไม่มีดีไม่มีเสียนะคะ
ครับ
มันไม่มีเสียหรอกนะคะ
ครับ
มันคือคือแค่การค้นพบความจริง นะคะบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง
อืม
แล้วดูว่าเขาโอเคไหม เขาชอบมันไหมที่เขาค้นพบอ่ะ
ครับ เออ
ถ้าเขาชอบตัวเขาที่เขาเป็นอยู่ ไม่อยากเปลี่ยนเราจะก็ไม่ไปทำอะไรกับเขาไง
ครับ
แต่เขาถ้าเขาไม่ชอบเขาอยากเปลี่ยนเนี่ย นะคะ เราก็ดูเขาอยากเปลี่ยนเป็นยังไง
อืม
นะคะ แต่บางครั้งเนี่ยตัวตัวโค้ชชี่เองเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ค้นเขาไม่ได้คิดถึงจุดแข็งของตัวเองเขาอาจจะพบความจริงในแง่มุมของความคิดวิธีคิดเขาที่เขาชอบคิดบ่อยๆนะคะ หรือเขากลัวบ่อยๆ มีความเชื่อที่ผิดๆบ่อยๆ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทันได้ตระหนักเรื่องของเรื่องของจุดแข็งของเขา
อืม
นะคะอ่าเพราะเขาจมอยู่ในเรื่องที่เขาเผชิญอยู่ เราบางทีเราจะช่วย point ในเรื่องศักยภาพด้วย ว่าเราสัมผัสตรงนี้ อ่าแต่เราจะไม่ไปบอกเรื่องไม่ดีของเขา แต่ถ้าเรื่องดีๆที่เราเห็นน่ะเราพูด
อืม มันเหมือนเชิงบวกเลยไหมครับ
นะคะ ไม่เน้น positive thinking
ไม่ว่าจะ อืมๆ
คือเราจะไม่เน้นเรื่องเรื่องว่ามันต้องเป็น positive thinking ไหมเราเน้น reality คือความจริง
อื ม ครับ อ๋อ ครับ
นะเราเน้นความจริง แต่เราจะไม่ตัดสินความจริงนั้นว่า
ให้เขาคิดเอง
ดีหรือไม่ดี
อา ครับ
อ่าเดี๋ยวเขารู้เองค่ะ
อย่าง สามพัน กว่าคนที่โค้ชบี อ่าได้ได้ได้อบรมมาเนี่ยครับความแตกต่างเยอะไหมครับของแต่ละ
อันนี้หมายถึง
ที่ใช่ที่ training
trend training หรือว่า coaching
ที่ coaching เนี่ยครับ
อ่า coaching จริงๆแล้วเนี่ยอ่าความแตกต่างของผู้ที่รับการโค้ชอะนะคะ
ครับ
มันแตกต่างกันแน่นอน
อืม
นะคะ ทั้งในแง่ของของประเด็นปัญหา
แต่ละคนใช้เวแต่ละคนใช้เวลาเยอะไหมครับ
แต่ละคนใช้เวลาเยอะไหม จะใช้เวลาต่อครั้งชั่วโมงครึ่งนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าใช้เวลาในการโค้ชเนี่ยยาวนานแค่ไหน
ครับ อืม
บางคนก็ห้าเดือน
อ๋อ
บางคนก็หกเดือน บางคนก็สามเดือน สองอาทิตย์มาเจอกันครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อ ครับ
เพราะนั้นโค้ชจะอยู่ในชีวิตเขายาวนานค่ะนะคะ จะอยู่ในชีวิตเขายาวนานพอสมควรที่เขาจะเปลี่ยนจากจุด
ครับ
A ไปสู่จุด B ได้ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ในสิ่งที่โค้ชบีก้าวมาสู่ในอาชีพนี้ตอนที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตตอนนั้นมองอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นมองอะไรอยู่ คือรู้สึกว่าเวลาที่เราทำการโค้ชเนี่ยนะคะ
อืม
มันทำให้เราเป็นมนุษย์ที่มีวุฒิภาวะที่สมบูรณ์ที่สุด ในช่วงเวลาที่เราโค้ชนะคะ เมื่อเราได้สัมผัสการโค้ชในรูปแบบที่ถูกต้องจริงๆนะคะอีกอย่างมันสอดคล้องกับเรื่องสมอง จะบอกว่าจุดเปลี่ยนที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากเราได้ค้นพบโปรแกรม coaching ตัวหนึ่ง
อ่า
นะคะ ซึ่งมันเป็น
ครับ
brain based coaching แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสมองมนุษย์โดยตรงนะคะ
ครับ
แล้วเราก็สนใจด้านนี้ เราเข้าไปเรียนแล้วเราเลยรู้สึกเลยว่าอืมนะคะโค้ชนี่เป็นอาชีพที่เป็นอาชีพเดียวนะ
ครับ
นะคะ ที่เราไม่ได้เอาความรู้ของเราเองไปนั่งบอกเขาแนะเขา แต่เราไปช่วยเขาค้นพบสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเขาเองอ่านะคะ
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบ แล้วมันมันเป็นอาชีพที่ถ่อมตน คนเป็นโค้ชเนี่ยต้องถ่อมตนนะคะ แล้วจิตใจเราในในฐานะโค้ชเนื่องจากเราเราไม่ตัดสินคนไง เพราะนั้นระหว่างการโค้ชเราต้องมีสมาธิ เราต้องมีสติ แล้วเราจะไม่มีอีโก้ในการโค้ชนะคะ ไม่งั้นเราไม่มีทางเข้าถึงคู่สนทนาเราได้ เพราะถ้าเรามีอีโก้เขาก็จะสัมผัสได้ว่าเรามีอีโก้นะคะ อีโก้คืออัตตาของเราหรือความรู้ความชำนาญของเรามันจะทำให้เราไปตีความสิ่งที่เขาพูดอะค่ะในมุมของเรา ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่มุมของเขานะคะ เพราะถ้าเรื่องสมองเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า
อืม
แผนที่ในสมองของคนแต่ละคนในโลกใบนี้ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวเหมือนกัน
ครับ
เพราะเวลาคนเราจะตีความสิ่งที่ตัวเองได้ยินได้ฟังเนี่ยจะตีความผ่านแผนที่ในสมองของแต่ละคน เพราะนั้นเราจะไปตีความสิ่งที่อยู่ในสมองคนอื่นมันก็อาจจะไม่แฟร์นะคะ จุดนี้ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเราเรารู้สึก appreciate นะคะ แล้วก็ชอบในการทำหน้าที่ในการเป็นโค้ชค่ะ
อื และถ้าพูดถึงความแตกต่าง การที่เราไปโคช coaching
ค่ะ
ทำจะเพิ่มศักยภาพการทำงานหรือการผู้ประกอบการได้มากขึ้นยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะ อา แน่นอนนะคะ เพราะว่าผลประกอบการเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์สุดท้ายซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ของดิฉันเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่เป็นองค์กรนะคะ
ครับ
เยอะทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเขามุ่งที่จะให้ผลประกอบการดีขึ้น แต่ผลประกอบการมันจะดีขึ้นได้ พฤติกรรมของคนมันต้องเปลี่ยนก่อน
อืม <chuckles>
แต่ไอ้พฤติกรรมไม่ใช่อยู่ๆมันมาเปลี่ยนง่ายๆนะคะ เพราะที่มาของพฤติกรรมมันไปอยู่ที่วิธีคิดของเขานะคะ ยกตัวอย่างเช่นว่า
ความเคยชินไหมครับ
อ่า มันเป็นวิธีคิดอ่า
อา
ความคิดของเขา
ครับ
เช่นว่า อ่า กรณีที่เขาเป็นฝ่ายที่ดูแลลูกค้านะคะ แต่พฤติกรรมของเขามาสายนะคะ มันก็ส่งผลถึงผลการปฏิบัติงาน
อา
ในแง่ที่ว่าลูกค้าอาจจะไม่พอใจก็ได้
ครับ
นะคะ แต่พอเราไปคุยกับเขาเรื่อง เอ๊ะ เขาคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไร
อืม
เราอาจจะได้เรียนรู้ว่าเขาอาจจะคิดว่า อ้าว ก็เขาทำเป้าได้ทุกปี
อืม
แหมเขาจะมาสายนิดๆหน่อยๆมันจะเป็นอะไรก็มีคนอื่นรับหน้าที่แทนอยู่แล้ว
เออ
นี่มันคือวิธีคิดใช่ไหมคะ
นี่ความวิธีคิดคนไทย
อา ๆ ของคนคนนั้น ของคนคนนั้นว่าเอ้า
<laughs> ครับ
ก็ฉันก็ทำงานบรรลุ เค พีไอแล้วนี่
อาๆๆครับ
แล้วทำไม แหม ฉันจะมาสายบ้างเป็นยังไง ก็ฉันบรรลุเป้าแล้ว นี่คือวิธีคิดของเขา
เออ
เพราะเวลาที่เราไปโค้ช
ครับ
เราจะไปโค้ชให้เขาบรร ให้เขาที่ปลายเหตุไม่ได้
อืม
คือเราจะไปโค้ชเขาที่การมาสาย หรือไป ให้ไปโค้ชให้เขาเลิกมาสาย เพื่อที่จะได้ผลงานดีขึ้นไม่ได้ เราต้องมาโค้ชเขาที่วิธีคิดตรงนั้นนะคะ ที่ว่าเขาคิดว่าเขาทำดีแล้ว
ให้เขาปรับใหม่
อา
<chuckles> อา
เขาจะ
กระบวนการ
อา ใช่ค่ะ เราต้องไปโค้ชแล้วต้องเข้าใจเขาว่าเขาคิดแบบนี้ อืม นะคะ เพราะฉะนั้น หรืออาจจะเป็นตัวอย่างว่า อ่า สมมุติบางคนไม่ชอบพูดในที่สาธารณะ
ครับ
นะคะ อยากจะให้พัฒนาเรื่องทักษะการนำเสนอในที่สาธารณะ
อืม
นะคะ
ครับ
นะคะ เราก็เข้าใจว่า โอ๊ย คนเนี้ยเดี๋ยวเราส่งไปเทรนก็คงจะดีนะคะ คงดีขึ้นเอง
ครับ
แต่ที่ไหนได้เรามาคุยกับเขาแล้ว เราค้นพบว่าสาเหตุที่ทำให้เขาไม่ชอบ หรือไม่ ไม่ถนัดในการพรีเซนต์ก็แล้วแต่นะคะ มันมีสาเหตุมาจากความรู้สึกกลัวการถูกตัดสินนะคะ เพราะว่าทั้งชีวิตของเขาเนี่ยเขาโดนครอบครัวตัดสินมาตลอด โดนตำหนิติเตียน ไม่เคยได้รับคำชมเลย เพราะนั้นมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาพลาดเนี่ย เขาก็จะต้องโดนตำหนิ
อืม
นะคะ โดนตัดสินอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องไปโค้ชเขาที่ความกลัวการถูกตัดสิน ไม่ใช่ไปโค้ชเรื่อง Presentation Skill
มันเหมือนเป็นปมเปล่าครับ ปมของเขาจุด
อ่า
ๆ หนึ่งที่เราไปคลายให้ใช่ไหมเออ
ใช่ เพราะนั้นโค้ชต้องอยากรู้อยากเห็น ต้องถามจนเจอ
<chuckles>
ไม่งั้นนะจะไม่เจอด้วย
โอ้โฮ งั้นเรา โอ้โฮ ต้องค้นเยอะเลยใช่ไหม แต่ละคนใช่ไหม
อ่าเราเราคุยกับเขานะคะ
เออ ครับ
แต่ขออนุญาตเขาก่อน ถ้าเราต้องถามเขาลึกนิดนึง
อืม
เพราะไม่งั้นถ้าเราไม่อยากรู้อยากเห็นแล้ว เราก็จะไปนั่งสอนเขา present
เราแก้ไม่ได้ด้วยนะครับเออใช่ๆครับ
อ่ะมันไม่ใช่เหตุที่แท้จริง จริง ๆเขา present ได้แต่เขาแค่กลัวแค่นั้นเอง ก็ต้องไปโค้ชที่ความกลัวสิ อืม ค่ะ
จุดหนึ่งที่ ตัวอย่างที่ เอ่อ โค้ชบีอยากจะเล่าสู่กันฟังที่แบบโคชแบบแก้ยากเหมือนกันกว่า กว่าจะสำเร็จเนี่ยครับ มีไหมครับ?
อ๋อ มีค่ะมี
ครับ
นะคะก็เรียกว่าท้าทายนะคะ
ครับ
จะเป็นการโค้ชในรูปแบบของ Group Coaching
อืม
นะคะ จะค่อนข้างท้าทาย เพราะว่าผู้ที่เข้ามาร่วมเนี่ยเขาจะเป็น
ครับ
เรียกว่าลักษณะการทำงานของเขาเนี่ย
ครับ
เขาจะคุ้นชินกับความแน่นอนตายตัว เน้นการใช้เหตุผล ใช้ตรรกะ
ครับ
ใช้ความคิด แต่เราต้องไปโค้ชคนกลุ่มนี้ให้เขาเป็นโค้ช
อืม
นะคะ แล้วคนที่เป็นโค้ชเนี่ย มันจะไม่ได้เน้นเรื่องของการใช้เหตุผล
ครับ
มันจะใช้ความรู้สึกนำทางนะคะ ว่าเราต้องทำอะไร ต้องถามอะไรณขณะตอนนั้น
ครับ
นะคะ บีทำโค้ช The Coach Program
อืม
ก็เนื่องจากเขาติด pattern การที่ทุกอย่างมันต้องเป็น detail ต้องมีเหตุมีผลเนี่ย
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเขาจะใช้ความอยากรู้อยากเห็นได้น้อย แบบเด็กๆได้น้อยนะคะ เพราะเราก็ต้องไปปลุกด้านของความอยากรู้อยากเห็นเข้ามา
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็เลยต้อง adapt วิธีการ ไม่ใช่ใช้ coaching อย่างเดียว ต้อง adapt รูปแบบอื่นเข้ามาผสมผสานด้วย
ครับ อ้อ
นะคะ แล้วก็ให้เขาได้มีการเรียกว่าสอบเร็วอะ <laughs> นะคะ จากเดิมสอบอาจจะเป็นช่วง
ครับ
อีกสองเดือนข้างหน้าแต่คราวนี้เรากระตุ้นให้เขามีการทดสอบการโค้ชเร็วขึ้น
อืมครับ ครับ
นะคะ ก็เขาดีขึ้นมาก คือเราไม่ไปยึดติด
อืม
นะคะ เพราะเรารู้แล้วว่าถ้าเราใช้ coaching ณตอนนั้นแบบเพียวๆเนี่ย มันจะยังเปลี่ยนเขาไม่ได้ทันที เราก็ adapt รูปแบบอื่นมาผสมผสาน เหมือนให้ยา ให้ยาอ่อนเนี่ย เรารู้สึกมันยังไม่เปลี่ยน
อืม
นะคะ เพราะยามันไม่แรงพอไง
ครับ
นะคะตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นยาแรงขึ้น
ครับ อา
แล้วเรารู้หรอกกลุ่มนี้เขาไม่มีปัญหาหรอกนะคะ กับยาแรงอ่ะ เราประเมินเรียบร้อยแล้วนะคะ พอนิ่งแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นยาออกยายาอ่อนขึ้น เขาก็เข้าที่ละ
อืม อืม
นะคะก็ถือเป็นเคสที่ประสบความสำเร็จมากทีเดียวนะคะ แล้วก็เรียกว่าออกแรงเยอะนิดหน่อย
<chuckles>
นะคะค่ะ
อะไรที่ทำให้โค้ชบีได้ครองใจลูกค้ามานานกว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาครับ
อืมค่ะ คือการครองใจลูกค้าเนี่ยคือหนึ่งเลยนะคะคือคือบีเป็นคนจริงใจ
ครับ
นะคือบีไม่ไม่มีการที่เรียกว่าลับลมคมใน
อืม
นะคะเราเราจริงใจกับลูกค้า นะคะ ประเด็นที่หนึ่งนะคะประเด็นที่สองก็คือบีมีความเป็นมืออาชีพ
ครับ
ความเป็นมืออาชีพในแง่นี้ก็คือบีมีความรับผิดชอบนะคะสูงต่อความสำเร็จ
ครับ
ของลูกค้า เพราะฉะนั้นบีจะแสวงหาทุกวิถีทาง ที่จะทำให้ลูกค้าเขาประสบความสำเร็จ นะคะซึ่งมันก็นำมาสู่ข้อที่สามก็คือความยืดหยุ่น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบีเองก็จะมีความยืดหยุ่นนะคะในการที่จะคิดค้นหาวิธีการนะคะที่จะมาช่วยให้ลูกค้าประสบความสำเร็จ นะตรงจุดนี้สำคัญนะคะจริงใจเป็นมืออาชีพนะคะมีความยืดหยุ่น นะคะการยืดหยุ่นในที่นี้ไม่ใช่ยืดหยุ่นโดยที่เราทิ้งกระบวนการหรือทักษะไม่ใช่เรายืดหยุ่นบนหลักการ เช่นเรารู้ว่าวิธีนี้ไม่ work เราปรับเอาวิธีอื่นเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมบีถึงรับเคสยากๆที่คนอื่นอาจจะไม่รับมาทำได้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็สำเร็จแทบทุกงาน
ครับ อืม
ก็เพราะว่าเราเราเป็นคนที่เรียกว่า คือเราพยายามหาทางออก
ครับ
นะคะแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นมากจนเกินไป นะคะแล้วก็มีความจริงใจลูกค้าเขาดูออกนะคะว่าคนไหนที่เขาจะ คนไหนจริงใจนะคะคนไหนที่เขารู้สึกว่าจะช่วยคนเขาได้จริงๆ
อืม
เพราะลูกค้าเองก็ไม่อยากเปลี่ยนโค้ชบ่อยๆถ้าเขารู้สึกว่าโค้ชคนนั้นโอเคแล้ว นะคะแล้วก็ช่วยคนเขาได้หลายคนแล้วด้วย นะคะเขาก็จะจ้างเราไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้คือเป็นผลงานของครู อ่า โค้ชบีที่อ่า
ค่ะ
เล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกับหนังสือเล่มนี้ของโค้ชบีกันนะครับ ว่าที่มาที่ไปของเล่มนี้เป็นอย่างไรและเนื้อหาที่โค้ชบีจะมาบอกเล่าด้วยสักครู่ครับ